จับตามองเธอคนนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับทุกคนเด็กฝึกในรายการช่วง 2024 เอเชียในปีนี้นะครับผม ซึ่งเธอคนนี้เนี่ยได้เป็น center ในเพลงธีมของ CHUANGASIA 2024 กับเพลง Summer Dream ในวันเขาดาวของไอคอนสยามด้วย แสดงว่าความสามารถของเธอไม่ธรรมดาจริงๆครับ และเธอเป็นใครมาเดี๋ยวต่อจะเล่าให้ฟังครับ ล่าสุดนะครับผมในวันเขาดาวนะครับผมกับคอนเสิร์ตของไอคอนสยามนะครับผมสาวๆนะครับ CHUANGASIA 2024 เนี่ยก็ได้ไปร่วมงานนะครับผมแสดงคอนเสิร์ตให้กับทุกคนในไอคอนสยามได้ดูกันนะครับผมโดยในคืนนั้นนะครับผมก็มีการแสดงเพลงธีมของรายการ CHUANGASIA 2024 กับเพลง Summer Dream นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเพลงก็มีความน่ารักสดใสมากๆนะทุกคน แต่ทุกคนรู้ไหมว่าพอเป็นรายการ Survival อย่างรายการช่วงเนี่ยทุกคนรู้ปะการที่จะจับตาว่าใครเนี่ยเป็น center เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งแบบสำคัญมากที่เหล่าแฟนดอมทุกคนเนี่ยจะต้องจับตามอง ซึ่งหลายคนนะครับผมก็จับตามองไปที่สาวคนนี้นะครับผมที่เป็น center ในเพลงธีม ถือว่าบอกไว้เลยนะครับผมว่าการเป็น center ของเพลงธีมเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญและเรื่องธรรมดา ต้องมีการทดสอบอะไรกันแน่นอนนะครับผมถึงจะทำให้ได้มาเป็น center เพลงธีมในวันนั้นนะครับทุกคน ซึ่งสาวคนนี้นะครับผมก็คือ อิเคมะรูอันนะครับผมซึ่งเธอเนี่ยเป็นตัวเต็งผู้เข้าแข่งขันหนึ่งเดียวเท่านั้นเลยจากญี่ปุ่นทุกคน ซึ่งเธอเนี่ยเคยเป็นอดีต trainee ของรายการ Survival ชื่อดังนะครับสามสัญชาติอย่างรายการ Girl Planet 999 นะทุกคนซึ่งดังมากๆในตอนนั้นนะครับผมซึ่งเธอคือคนที่เฉิดฉายและโดดเด่นมากๆ ในเพลง theme song ของ CHUANGASIA 2024 นะครับจนถึงขั้นที่เธอเนี่ยได้เป็น center ในคืนนั้นเลย บอกเลยนะครับผมว่าความสามารถของเธอคนนี้ไม่ธรรมดา ผลงานในรายการ Girl Planet ของเธอเนี่ยปังมากๆครับทุกคน บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเด็กฝึกที่ต้องจับตามองให้ดีนะครับ ผมบอกเลยว่าเธอคนนี้ไม่ธรรมดาจริงครับ กับอิเคมะรูอันนะครับผม